พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายติยารีมาตูเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางแซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเควินช็อกเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางเหลาหุยชิงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยนางทัปปนีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวเป็นรถพยาบาลขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดารและที่พื้นที่ประสบสาธารณภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยให้ได้รับการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตในขั้นแรกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายทามันชันมูการัตนำในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์คนใหม่ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระท่านนายทามันชันมูการัตนำประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์สิงคโปร์ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบและภารกิจแห่งรัฐทุกประการทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์มีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรือง มิตรภาพอันเปี่ยมด้วยไมตรีจิตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์นั้นเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆที่เจริญงอกงามและได้ดำเนินมากว่าห้าทศวรรษนับแต่ที่ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนและการดูแลของท่านประเทศของเราทั้งสองจะยังคงความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมาอย่างยาวนานให้มั่นคงและเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่ยังประโยชน์ร่วมกันในทุกด้านโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดอาคารนาลันทามหาวิหารวัดเนมบุสึชูซัมโปซานมูเรียวจูจิเมืองโกเบจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่น
วันพุธที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องรับรองพิเศษชั้น สามสิบห้า โรงแรม เอ เอ็น เอ Cloud Plaza โกเบ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา นายอัครพงษ์เฉลิมนนท์ กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรทัศนียภาพของสวนโซราคุเอ็น เป็นสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองโกเบ ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่สำคัญของญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดิมเคยเป็นบ้านของอดีตนายกเทศมนตรีเมืองโกเบ จัดสวนแบบญี่ปุ่น มีสะพานหินข้ามทางน้ำไหลและน้ำตกจำลอง มีต้นไม้โบราณหายากชนิดต่างๆได้แก่สวนต้นปรง ต้นกระบูนยักษ์อายุกว่า ห้าร้อย ปี ต้นกุหลาบพันปี ต้นเมเปิ้ล รวมทั้งเรือยาคาตะ ที่แยกถอดมาจากเรือชมแม่น้ำ คาวาโกะซาบุเนะ ใกล้ๆกันมีบ้านของครอบครัวฮัสซัม พ่อค้าชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดีย ที่มาประกอบอาชีพในเมืองโกเบ เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปสมัยเมจิ และตึกคอกม้าเก่าของตระกูลโคเดระ ที่เทศบาลย้ายมาตั้งในสวนด้วย ส่วนนี้นอกจากเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวเมืองและนักท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์สถานที่สำคัญ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างความภาคภูมิใจให้คนในพื้นที่ร่วมใจกันรักษา เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดเนมบุสึชู ซัมโปซัน มูเรียวจูจิ เมืองโกเบ ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง มีประชาชนและพุทธศาสนิกชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทางที่รถพระที่นั่งเคลื่อนผ่าน พระอาจารย์คิวเซเอ็นชินโจ เจ้าอาวาสวัดเนมบุสึชู ซัมโปซัน มูเรียวจูจิพร้อมด้วยสมเด็จพระสังฆนายก คัมบาโนมูลคัน คับจู ชอยจำ เดมเบเรล ประธานองค์การพุทธศาสนา พระมหาเวระโคทสารทะ มหานายกเถโร เลขาธิการองค์การพุทธศาสนา และหัวหน้าคณะของวัดเฝ้ารับเสด็จ วัดแห่งนี้พระอาจารย์คิวเซเอ็นชินโจ ผู้ก่อตั้งนิกายเนมบุสึแห่งญี่ปุ่น เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถาน ศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลก เปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานเปิดอาคารนาลันทามหาวิหาร สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนาสู่โลก จากพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์กับทุกคนทุกชาติ เป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพุทธศาสนาสำหรับพระภิกษุสงฆ์พุทธศาสนิกชน และผู้สนใจจากทั่วโลก ในลักษณะเดียวกับมหาวิทยาลัยนาลันทาของอินเดียในอดีต ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาคารนาลันทามหาวิหารมีพื้นที่ หกแสนหกหมื่น ตารางเมตร ด้านหน้ามีเสาหินขนาดใหญ่สูง สิบแปด เมตร ฐานกว้างขนาด หก คนโอบ ภายในอาคารมี หก ชั้น ชั้นบนสุดเป็นโดม มีห้องทองประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่รอบห้องมีพระพุทธรูปและพระอรหันต์ประดับด้วยทองคำ ห้องรับรองพิเศษ ห้องสมุด ห้องอาหาร และหอประชุมใหญ่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการศึกษาที่ทันสมัย นอกจากนี้มีห้องทรงงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และห้องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วย ในการเสด็จพระราชดำเนินวัดเนมบุสึชูซัมโปซัน มูเรียวจูจิครั้งนี้ เจ้าอาวาสวัดและคณะสงฆ์ถวายประกาศนียบัตรเฉลิมพระเกียรติ พระราชสมัญญานาม Princess Bringing Prosperity to World Buddhist with Thoughts of Morality and Education สมเด็จเจ้าฟ้าที่นำความรุ่งเรืองมาสู่โลกพระพุทธศาสนาด้วยศีลธรรมและการศึกษาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงเชี่ยวชาญวิชาการด้านพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้และทรงช่วยพัฒนาการศึกษาและสวัสดิการของประชาชนด้วยคุณธรรมและพระเมตตาอันเป็นรากฐานแห่งพระพุทธศาสนาทรงเป็นแบบอย่างสำหรับชาวพุทธทุกคนในโลก โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงอุทิศพระราชทานของในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ประกอบด้วยอักษรจีนความว่าพุทธธรรมนำสันติสุขพระพุทธรูปปางนาคปลกจัดสร้างในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุสี่รอบตาลปัตรและย่ามพระนามาภิไธยสอทอแด่พระอาจารย์คิวเซะเอ็นชินโจเจ้าอาวาสวัดเนมบุสึชูซัมโปซันมูเรียวจูจิและตัวแทนคณะสงฆ์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรห้องสมุดที่รวบรวมพระไตรปิฎกสารานุกรมพจนานุกรมพุทธศาสนาของทุกนิกายรวมทั้งพระไตรปิฎกอรรถกถาภาษาไทยอาทิพระวินัยปิฎกและพระสุตตันตปิฎก และทรงรดน้ำต้นซากุระเพื่อเป็นที่ระลึกที่ด้านหน้าอาคารนาลันทามหาวิหาร วัดเนมบุสึชูซัมโปซันมูเรียวจูจิมีปณิธานที่จะรวบรวมพุทธศาสนานิกายต่างๆให้มารวมกันเพื่อร่วมกันสร้างสันติสุขในโลก เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติคันไซนครโอซาก้าเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินคาเทแปซิฟิกเที่ยวบินที่ ซี เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินไปเขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนนายสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยานายอัครพงษ์เฉลิมนนท์กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าและภริยาพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารและข้าราชการฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นวันสุดท้ายณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับมอบปริญญาบัตรรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น โดยถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่ชุมชน ผ่านโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ชุมชนสู่ University as Marketplace โครงการอาหารปลอดภัย สู่การสร้างรายได้ที่ยั่งยืน โครงการนวัตกรรมทางสังคม ในการจัดการขยะต้นทาง โดยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน โครงการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุในชุมชน และโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียน เครือข่ายขนาดเล็ก รวมทั้งมุ่งพัฒนานักศึกษา ผ่านกระบวนการวิศวกรสังคม และมุ่งพัฒนามหาวิทยาลัย ให้เป็นแหล่งองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน
องคมนตรีติดตามการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่โครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมี ยี่สิบหก โครงการเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ สิบเอ็ด โครงการในปีนี้น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งสี่เขื่อนได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้อยกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งองคมนตรีให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงราษฎรให้เข้าใจถึงสถานการณ์น้ำเพื่อให้ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและได้จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำแม่น้ำเจ้าพระยาโดยให้เกษตรกรเพาะปลูกพืชในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เร็วกว่าปกติเพื่อให้เก็บเกี่ยวทันก่อนฤดูน้ำหลาก โครงการสระเก็บน้ำพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องมีแนวทางบริหารจัดการในรูปแบบพื้นที่แก้มลิงเพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชฤดูแล้งของราษฎรโดยรอบพระราชานุสาวรีย์จำนวน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ไร่และเป็นที่รองรับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากมีปริมาณความจุที่ระดับเก็บกัก หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน ลูกบาศก์เมตรทั้งยังสนองพระราชดำริส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรอาทิการปลูกข้าวนาปรังการปลูกพืชอายุสั้นและไม้ผลการเลี้ยงปลาและเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน จากนั้นเดินทางไปยังเขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือรับฟังสรุปการบริหารจัดการน้ำเขื่อนพระรามหกและกลุ่มน้ำขออภัยครับและในลุ่มน้ำป่าสักโดยเขื่อนพระรามหกเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของไทยสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่หกเพื่อปิดกั้นแม่น้ำป่าสักใต้บริเวณจังหวัดสระบุรีต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้เลื่อนจุดก่อสร้างมาที่คุ้งยางนมตำบลท่าหลวงซึ่งห่างจากอำเภอท่าเรือประมาณหกกิโลเมตรเนื่องจากมีฐานรากที่มีความมั่นคงกว่าหินคุณภาพดีและตำบลท่าหลวงมีระดับต่ำกว่าจังหวัดสระบุรีเมื่อมีการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาในภายหลังจะสามารถรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ในยามที่น้ำในแม่น้ำป่าสักมีไม่เพียงพอปัจจุบันเขื่อนมีอายุใช้งาน เก้าสิบเก้า ปีมีประตูระบายน้ำพระนารายณ์ระบายน้ำจากแม่น้ำป่าสักที่ทดไว้เข้าสู่คลองระพีพัฒน์ซึ่งเป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่ที่ส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสระบุรีจนถึงทุ่งรังสิตจังหวัดปทุมธานีรวม หกแสนแปดหมื่น ไร่ตลอดจนใช้ในการอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมผลักดันน้ำเค็มและรักษาระบบนิเวศด้านไถน้ำส่วนการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนพระรามหกซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ำจึงใช้เขื่อนเป็นอาคารควบคุมปริมาณน้ำเหนือที่ไหลหลากลงแม่น้ำป่าสัก
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัปปนาทรุดิตองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิไปประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีพิธีมอบโล่แก่บุคลากรผู้เกษียณอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสี่ คน ส่วนใหญ่ทำงานมานานกว่า สามสิบ ปี ถือเป็นกำลังสำคัญของมูลนิธิ ทำงานถวายใต้เบื้องพยุคลบาท สร้างประโยชน์ทั้งต่อชาวเขา ชาวเราและชาวโลก จากนั้นติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก การดำเนินงานโครงการโรงเรือนแลกป่าร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่บ้านแม่หลักขี ยี่สิบ โรงเรือน สามารถแลกป่าได้ หนึ่งร้อย ไร่ ส่งเสริมการปลูกกาแฟภายใต้ระบบอนุรักษ์ สองร้อย ไร่ โดยการสนับสนุนของกลุ่มบริษัทปตท.และปลูกป่าแบบวนเกษตรอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ จากเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนแม่บทของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้หัตถกรรมชนเผ่าก็เป็นอีกหนึ่งแผนงานเร่งด่วนเพื่อส่งเสริมการพัฒนามาตรฐานหัตถกรรมสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นทางยังได้กำหนดแผนวิจัยและพัฒนาต้นแบบพันธุ์พืชและสัตว์เศรษฐกิจพื้นที่สูงที่มีลักษณะพิเศษโดยมีแนวทางสร้างความร่วมมือในการดำเนินการวิจัยกับนักวิจัยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในช่วงบ่ายประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเป็นประธานการประชุมเตรียมงานประจำปีของโครงการหลวงซึ่งมีกำหนดจัดในเดือนธันวาคมของทุกปีณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ใช้ชื่อว่างานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานจะจัดแสดงผลงานผ่านนิทรรศการและกิจกรรมการมีส่วนร่วมรวมทั้งการจัดแสดงพันไม้จากการวิจัยของโครงการหลวงและการจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานต่างๆ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเดิมคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีและเปลี่ยนเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสี่ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบสหศึกษาอยู่ประจำและหลักสูตรทวิศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีปัจจุบันมีนักเรียน หกร้อยสามสิบห้า คน องคมนตรีให้คำแนะนำในการส่งเสริมกระบวนการคิดของผู้เรียนโดยใช้จินตคณิตจะช่วยให้เกิดสมาธิที่ดีขึ้นเพราะสมองทั้งสองซีกจะถูกกระตุ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกันเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกด้านโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในด้านการอ่านเขียนการคำนวณและการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและทักษะตามความถนัดรวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์ดนตรีไทยและศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นภาคใต้ให้ดำรงอยู่และเป็นที่รู้จักในระดับสากล จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ แปด อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลท่าศาลา สาม บ้านหน้าทับและเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ แปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม แบบไปกลับ มีนักเรียน แปดร้อยสิบ คน โรงเรียนมุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านดิจิทัลและมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพให้สามารถก้าวทันเทคโนโลยีที่ทันสมัยส่งเสริมทักษะด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์และสร้างความตระหนักรู้ให้สามารถใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข ต่อจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเดิมชื่อโรงเรียนบ้านบ่อพูดก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก แบบไปกลับมีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบแปด คนโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมมีคุณภาพทางการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตเน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์ให้เหมาะสมตามวัยและในชั้นประถมศึกษามุ่งจัดการเรียนรู้เชิงรุกเน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคต